สวัสดีครับ วันนี้บอสก็มาอยู่ที่ Little Zoo Cafe นะครับ ก็อยู่ตรงซอยอ่อนนุช10นะครับ มันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นเวิร์ก community แบบเนี้ยนะฮะ วันนี้นะครับก็มาฝั่งนี้บ้างเพราะว่า บอสไปเที่ยวที่ Little Zoo Garden อ่ะสองสามครั้งละนะ วันนี้ก็เปลี่ยนมาเล่นฝั่งนี้บ้างนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งเนี้ยเขามีอะไรให้ดูบ้าง น้องหมา อันนี้ก็หมา อันนี้ก็หมา หมาเล่นกับหมา มองบนมองบนมองบนอ้าวใครเนี่ยโอ้ยมาอ้อนกันใหญ่เลยนะ <laughs> มาอ้อนกันใหญ่เลยนะ มีแต่หมา หยุมตูดหยุมตูดหยุมตูดคอกกี้นะ คอกกี้ ดูตูด ดูตูดน้อง หยุมตูดหยุมตูดคอกี้เนี่ย จุดเด่นของคอกี้คือการโดนหยุมตูดนะฮะนี่ต้องหยุมตูดน้อง ไหนดูตูดน้องสิ อันนี้ เป็นจุดขายของคอกี้นะครับ <laughs> อ่ะแล้วนี่ใครเนี่ย โอ้ เห็นหมาไม่ได้เลย หมาเจอหมา ก็ต้องทักทายกันนะครับ เธอไม่ดมตูดน้องเหรอต้องดมตูดไม่ใช่เหรอเวลาหมามันทักทายกันอ่ะมันต้องดมตูดสิ
อ่ะหมาเจอกันเหรอ
แค่นี้ไงดมตูด
เอ๊ะ
ว่าไง ยิ้ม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 ตูดน้อง
ทำไมอ้วน
น้องฟูอ่ะ
ทำไมเราไม่ไปไหนเลย
นั่นน่ะสิ น้องจะนอนอย่างเดียวอ่ะ น้องจะนอนอย่างเดียวเลยอ่ะ นอนไม่สนใจดูสิอ่ะ แล้วก็เอาหน้าจุ๊บหน้าจุ๊บ นี่น้องตัวหอมมะเนี่ย น้องตัวหอมนะ อ่ะ ฟินนะ จุ๊บจุ๊บ น้องจะสวมหน้าไหมไม่สวมนะ
ไม่เราไปเล่นกับไอ้นี่มามันก็เลยนี่กลิ่นแมว
เหรอ
มึง
โอ้
ทำไมกล้องพี่แบบว่าขาวจัง
เลยมาเต็มไปหมดเลย
เค้กทำงานเลยพุดดิ้งพุดดิ้งนั่งลงครับ พุดดิ้ง แซลมอนมาเร็วแซลมอนทำงานหรือยัง
เริ่มมอง
ป๊าป๊า ป๊าเร็วป๊าลุกเร็ว เอาไงครับ เอาไง
ดูมีแต่หมา <laughs> นี่เลย สัตว์ที่ครูบอสตามหามานาน แรคคูน น่ารัก ไม่เคยเล่นกับแรคคูนเลย อ้วนมาก
คนนี้ชื่อไครเกอร์ค่ะ
น้องชื่อแครกเกอร์
11 ขวบแล้ว
11 ขวบแล้ว
ใช่ค่ะผู้หญิง
อ้วนตุ๊บ
ใช่เกาๆได้เลยค่ะน้องชอบเกา
ชอบให้เกาดูดิดึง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  อุ้ยดึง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  น้องตัวเป็นน้ำเหรอ มันดึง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 อ่ะ ดูน้อง น้องอ้วนมาก
เหลวมากเลย
เหลวมากดิ ตัวน้องเหมือนน้ำเลยอ่ะมันแบบมันดึงดึงอ่ะ น้องเหมือนน้ำน้ำหนักลงแล้ว
อันนี้น้ำหนักลดลงมาค่ะ ใช่น้องพีคสุดอยู่ที่25 โล
25 กิโล
ใช่ค่ะตอนนี้เหลือประมาณ
สามารถยกแทนเวทได้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
น้องเหมือนหมาเลย น้องเป็นหมาหรือเปล่าเนี่ย หมานั่นแหละคุณ
ใช่
มีตัวเดียวเหรอครับ
เออจริงๆถ้าที่ร้านจะมีอยู่3 ตัวค่ะแต่ว่าสลับสลับกันลงเขาไม่ชอบกันเอง
อ๋อ
ใช่
ตีนเองเนาะ แบบ หน้ามันเหมือนกันเลยเนาะว่าไหม แบบ <laughs> น้องน่ารักเหมือนหมอนเลยอะ
อืม ใครโทรมา
ในไทยเลี้ยงได้นะคะ
ดูหน้าน้อง ปกติน้องกัดไหม
ฮัลโหลครับ
อืมไม่ค่ะ
น้องไม่กัดนะ
ถ้าเราจับในจุดที่เขาชอบ
ฮัลโหลครับอะไรนะ
แต่เขาจะมีแบบขี้รำคาญบ้าง
ดูมือน้องสิโอ
อ่า ครั้บผม
เกาหน้าเกาอะไรได้หมดเลย
ดูมือน้อง
แต่เขาขี้แกล้งค่ะเวลาที่แบบลูกค้าแบบยักยักมือแบบว่ากล้ากลัวๆเขาจะแกล้งเขาจะกัด
เหรอโอ้ขี้แกล้งนะ ดูมือน้องสิ มือเหมือนแม่มดเลยนะ
นิ้วหายไปนิดนึง
เอ๋นิ้วหายด้วยอ๋อโดนสวมนะ ดูมือ
ตอนเด็กๆเขาเปิดประตูเองได้ค่ะแล้วเขาก็ปิดประตูใส่นิ้วตัวเอง
<laughs> ร้ายกาจนะเราเนี่ยร้ายกาจนะ มาเดี๋ยวขอหยุมพุงหน่อยนะ ดูพุงสิ โอ้ย พุงเป็นน้ำเลยนะเนี่ยดูสิเนี่ย โอ้พุงเป็นน้ำโอ้ยอย่ามาจับเลยอย่ามาจับ
อืม นิ้วน้องหายหนึ่งนิ้ว
ใช่น้องนิ้วหายไปหนึ่งนิ้ว ดูพุงน้องสิ พุงเป็นน้ำเลยนะ
ลงไปเนี่ย
เล่นกับแรคคูนอีกชอบเพราะว่าเราเนี่ย ดูคลิปแรคคูนมานานเห็นแล้วก็อยากเล่น อยากเลี้ยงนะเพราะว่าน้องก็น่ารัก น้องมีความฉลาด ดูดิน้องคือแบบอ้วนตุก ตัวนี่แบบเป็นน้ำเลยเอาดิมันดึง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  มันน่าเล่นมาก <laughs> น้องใจดีนะน้องใจดี ดูสิ เหมือนหมอนอะเอาเป็นหมอนได้ไหม ให้เธอเป็นหมอนได้ไหม นะอ่ะนั่ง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  นั่ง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 
เขาชอบให้เกากลางหลังค่ะ
เกากลางหลังอ่ะ
ใช่ถ้าเกาถูกจุดเขาจะนอนเลย
โอ้เกากลางหลังนะชอบนะ ชอบเกากลางหลังเกาพุงได้ไหมดูพุงดูพุงดึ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 ง ดูพุงนะคุณ ดึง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 
พุดดิ้งพุดดิ้งไม่เข้าค่ะพุดดิ้งค่ะพุดดิ้งพุดดิ้ง
มันดึงดึงนะ มันดึงดึงนะดูดิ นิ่มทั้งตัวเลย มันกลมทั้งตัวเลย น้องชอบไหมเนี่ย ชอบไหมเนี่ย นี่คือวิธีกินน้ำของน้อง
น้ำลายใคร สกปรก สกปรก สกปรกที่สุดในโลก สกปรกที่สุดในโลกเลย
สัตว์โปรดเขาเลย
เหมือนเลย
<laughs> เหมือนกันเลย หน้าเหมือนกันเลยดูสิ หน้าเหมือนกัน เอ้ย ห้องนี้ ห้องเมียแคท น่ารักแต่ดูสิ ดูสิไปไหนกันหมดล่ะ เอา เอายังไงยังไง ยังไงยังไงยังไง ยังไง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา อุ้ยโดนเขี่ย ดูมันดูมัน ขุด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  โดนขุดโดนขุด มานี่มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา จักรจี้ โอ้ยโดนขุดโดนขุด
ขุดทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าน้องขุดอะไรเนี่ยข้างหลังก็โดนขุดเหมือนกันเนี่ยดูสิ ขุดอะไรอ่ะ มุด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 
น้ำมูกไหลละ
ขุดหาอะไรอ่ะ ขุดหาอะไรกัน เอาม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 า มาละมาละมาละเออมาละมามามา
เฮ้ย
ขุดอะไรไม่งับงับขุดหาอะไร จักรจี โดนขุดโดนขุดโดนขุด โอ้ยจักรจีจักรจี โดนเกา โอ้ยจักรจีจักรจี โอ้ยขุดอะไรขุดอะไร ไม่ขุดไม่ขุด ขุดอะไรกัน เราชอบขุดอะ ดูขุดหาอะไรแต่ขุดเก่งมากดูดิ
มันหนูเลยอ่ะ
ดูดิ ขุดเก่งนะดูสิ
เออ เหมือนกันเลยอ่ะ
เออเก่งอ่ะ โดนขุดบ้างเป็นไงล่ะ อยู่ไหนล่ะเนี่ยเอา
ทำไมมันมอมขนาดนี้ล่ะ
เออ
คืออะไรอ่ะ
มาละมาละ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ย
จะขุดอีกไหม อะไรอ่ะ โดนขุดโดนขุด
น้องกัดกางเกงอยู่เลย อีบอส
หลับเฉย นี่ไม่กล้าลุกเลยเนี่ย เกรงใจน้องน้องหลับอยู่ ดูดิ มาขุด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 แล้วก็ อ่ะมุดหลับเลย เอายังไงดีโอ๊ย จะลุกไปก็เกรงใจน้องนะ อ่ะมาอีกละมาอีกละ อ่ะมาอีกละมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ถ้าหลับตัวกลมๆ หลับตัวกลม อ่ะ โซนคอนโดแมว สวยๆยั่วๆแบลสมิธ สฟิงซ์ น้องชอบน้องชอบ นะ น้องชอบนะ พอคนนั่งขัดสมาธินะน้องก็จะขึ้นมานั่งตัก ดูนี่ รู้งานรู้หน้าที่น้องชอบ อ๋อน้องชอบน้องรู้หน้าที่ น้องเขารู้หน้าที่นะ ต้องนั่งแบบนี้ ถ้านั่งแบบนี้ก็จะขึ้นมานั่งตัก มานี่ <laughs> เด็กๆไม่ใช่
เออมันเด็กๆนะ
<laughs> แต่น้องไม่ใช่เด็กๆนะเพราะว่าน้องขนฟู น้องก็เลยไม่ใช่เด็กๆ ยุ่ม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  โดนหยุมพุง
ชอบชิมไม่ดีอ่ะ
น้องทำหน้า <laughs> ส้ม เป็นไรอ่ะ ฮะ ไปทำหน้ากันนะ
มองกล้องถ่ายรูปก่อน
มองกล้องถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน
ชองชิบมานี่มาเล่นกันก่อน
คนสวยถ่ายรูปสวยถ่ายรูปแล้ว สวย นี่มานั่งนี่มาชิมมาชิมมานี่เราชิม ชิมมา
มาแล้วส้มส้ม
แกตีผม
ส้ม ส้ม เล่นกับส้มก่อนส้มส้ม ทำอะไรส้ม อ้าว ส้ม จกพุงได้ไหมสวบไหมเนี่ย ฮะ ดูส้มส้มดูส้มส้ม ส้มส้ม ส้มส้ม แมวส้มส้ม ชอบเหรอ โอ้ดูส้มดูส้ม ส้มส้ม อันนี้คืออะไร ไม้ถูพื้นเหรอ หนูเป็นไม้ถูพื้นเหรอลูก เหมือนไม้ถูพื้นเลยนะ <laughs> ตอนนี้น้องนั่งแล้วนะดูพุงน้อง <laughs> ทำไมน้องอ้วนอย่างนี้ล่ะไหนดูซิดูพุงสิโอ้ยดูพุงน้องสิ นั่งกลมๆอย่างนี้เลยเหรอ นั่งตัวกลมๆแบบนี้เลยเหรอ ไหวไหม มันอ้วนตุบเลยนะ ไหวไหมเนี่ย ฮะ ไหวไหม โง่ <laughs> ชอบให้เกานะ ก็ดูดิตัวอ้วนตุบเลย
เอ้าดูนะข้ามมาแล้วเนี่ย
ตัวอ้วนตุบเลยนะ เดี๋ยวดูพุงสิเกาพุงดีกว่า ชอบเกาพุง เดี๋ยวชอบเกาพุง ชอบเกาพุง เกาพุงเกาพุงเกาพุง <laughs> มันอ้วนอย่างนี้เนี่ยอ้วนจังเลยนะ
ฮะ
โอ้ท่าเซ็กซี่ <laughs> เท้าน้องอวบอ้วนมาก ดูดิ <laughs> มันไขมันล้วนๆเลยนะเนี่ยดูสิเนี่ยอะไรเนี่ยดูสิเนี่ย กินอะไรมาทำไมอ้วนจัง โอ้ยฟินฟินโดนหยุมพุงโดนเกาแล้วฟินไหม ไม่ครับไม่ เกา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 พุงเกาพุงดึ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 งเกาพุงได้นะ ชอบไปเกาพุงไอ้เจ้าเจ้า เว้ย เกาพุงเกาพุงเกาพุงชอบไปเกาพุง ตัวเป็นสามเหลี่ยมเลยนะ ตัวเป็นสามเหลี่ยม โอ้คัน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 
เขาคิดว่าเราเล่นกับเขา
เหรอโอ้ กันกันกัน นอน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 ไหมนอนไหม นอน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  เทงเทงเทงหลังเทงหลัง ไม่นอนไม่นอน ของพ่อของพ่อ น่ารักจังเลย ทำไมน้องอ้วนน่ารักจังเลย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ น่ารัก น่ารัก บ๊ายบาย say บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย หลังจากเล่นกับน้องๆเสร็จแล้วนะครับ ก็มารับกาแฟที่เราสั่งกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เครื่องดื่มนะ ก็ราคานี้นะครับ 450 บาท รวมเครื่องดื่ม แล้วก็คุกกี้คนละ1ชิ้น นะ แล้วก็สามารถเล่นกับน้องๆได้ 1 ชั่วโมง โดยการเข้าไปเล่นกับน้องเนี่ยก็จะแบ่งเป็นรอบๆนะครับ ก็ต้องดูเวลาให้ดีนะครับ ว่าจะมาเล่นช่วงไหนรอบไหน ก็ละได้เวลาดื่มด่ำ